น่าจะได้เห็นนะ
อ๋อ พวกเธอน่าจะได้เห็นทิ้งตอนเล่นสเก็ตน้ำแข็ง <laughs> ธรรมชาติสุดๆเลย
เป็นเพราะเธอมีของหายพวกนั้นหรอก
เธอเก็บพวกของหล่นหายเหมือนกันเหรอ
ใช่
พวกเธอเหมือนกันเลยนะ
ฉันรู้ แม้แต่ปีกเราก็ลายเดียวกัน มันถึงได้เปล่งประกายไง ให้พวกเขาดูเถอะ
ฉันไม่รู้สึกว่า
โอ้ เพอร์รี่วิงเกิล
เป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันว่าอากาศคงร้อนเกินไปสำหรับเธอนะ
ปีกฉัน ฉันไม่รู้สึกแล้ว
ฮะ
ฉันว่ามันคงร้อนเกินไป
โอ้เครื่องทำหิมะ
โอ้น้ำแข็งใกล้หมดแล้วนี่
เราต้องรีบพาเธอไปส่งที่ชายแดน
ทิ้ง แล้วเรื่องราชินีล่ะ
ไม่มีเวลาแล้ว แคลงขอน้ำแข็งหน่อยสิ จะห่อปีกเธอ
เดี๋ยว
นะระวังหน่อย
ช้าๆนะช้าๆ
ระวังหน่อยนะ โอเค ไปกันเลย เร็วหน่อย
แล้วเธอช่วยนะเร็วเข้าเร็วเข้าได้
เร็วเข้า เร็วเข้า เราต้องทำได้ เร็วเข้า
ไปไปไป
อดทนไว้ เราเกือบถึงแล้ว
เร็วเข้า น้ำแข็งจะหมดอยู่แล้วนะ
อีกไม่ไกลแล้ว ไม่ต้องห่วงนะเราเกือบถึงแล้วล่ะ
เราต้องทำได้สิ เราต้องทำได้สิ
มา ฉันช่วยเธอเองฉันเสียใจ ฉันขอโทษด้วยนะ ได้โปรด ท่านช่วยเธอได้ไหม
ทิ้ง
ค่อยๆนะ ยกปีกเธอขึ้นมา ให้ความเย็นโอบล้อมมันเอาไว้
ไม่เป็นไรแล้ว ปีกเธอไม่เป็นไรแล้ว
ใช่ ใช่
เพราะงี้แหละเราถึงไม่ให้ข้ามชายแดนไป
ไม่นะ อาจได้ผลก็ได้ เราแค่ต้องใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่ขึ้นไง
แล้วถ้าน้ำแข็งหมดล่ะ ปีกเธอจะเสียหายได้นะ
แต่ไม่หรอก ฉันสบายดีค่ะ ต้องขอบคุณพวกเขา
กฎมีไว้เพื่อปกป้องพวกเธอนะ เสียใจด้วย พวกเธออาจไม่ได้พบกันอีกต่อไปแล้ว
โธ่ได้โปรดอย่าทำแบบนี้เลย เราเป็นพี่น้องกันนะ
เราเป็นพี่น้องกัน พวกเราเกิดจากเสียงหัวเราะเดียวกัน
นั่นคือเหตุผลที่พวกเธอคงอยากให้อีกฝ่ายปลอดภัยจริงไหม รีบกลับบ้านเถอะ
มาเถอะทิ้ง กลับบ้านกัน
ไม่ ลอร์ดไมโรรี่ กฎของท่านกีดกันเราไม่ได้หรอก
ทิงเกอร์เบล ลอร์ดไมโรรี่ไม่ได้เป็นคนตั้งกฎ ฉันเองล่ะ
ราชินีแคลเรียน
เสียใจด้วย
เธอควรไปพื้นที่ที่เย็นกว่านี้ กลับไปทางด้านเหนือของภูเขาก่อน